โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน คือโปรแกรมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกทางด้านวิชาการ ซึ่งจำเป็นต่อการบริหารงานโรงเรียน ทางด้านการประเมินผล การออกใบวุฒิบัตรการจบการศึกษา โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน ครอบคลุมไปยังด้านนักเรียน อาจารย์ และบุคลากรทางด้านวิชาการ ด้านนักเรียน นักเรียนสามารถเรียกดูคะแนนเก็บเกรดเฉลี่ยได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเช็คคะแนนผ่านระบบที่เรียกว่า Student Panel of ISAM ด้านอาจารย์ โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน ได้จัดสร้างโปรแกรมที่มีความง่าย เหมาะกับอาจารย์ที่ทำงานหนัก เพราะช่วยแบ่งเบาภาระในการเก็บคะแนน รวมกระทั่งการคำนวณเกรดเฉลี่ย และยังสามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านระบบที่เรียกว่า Teacher Panel of ISAM ด้านฝ่ายวิชาการ โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน ได้จัดสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อฝ่ายวิชาการ ช่วยแบ่งเบาภาระในหน้าที่การดำเนินงาน อาทิเช่น บุคลากรฝ่ายวิชาการ ไม่จำเป็นต้องกรอกคะแนนหรือเกรดเองทั้งหมด เพียงแต่ฝ่ายวิชาการมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลเหล่านั้น และยังสามารถรวบรวมได้ง่าย ไม่ซับซ้อน ผ่านระบบที่เรียกว่า Academic of I นอกจากนี้ โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน ได้จัดสร้างโปรแกรมที่มีความปลอดภัยสูง โดยเลือกใช้ฐานข้อมูล Microsoft SQL Server ซึ่งมีความพร้อมทางด้านการจัดเก็บข้อมูลที่มีจำนวนมาก และรวดเร็วต่อการสืบค้นข้อมูล อีกทั้งยังปลอดภัยสูง ทำให้มั่นใจได้ว่า โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน มีความพร้อมต่อการบริหารงานโรงเรียนอย่างดีเยี่ยม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้โรงเรียนที่ต้องการบริหารงานโรงเรียนในรูปแบบเอกสารออนไลน์ และต้องการโปรแกรมที่มีการใช้ง่าย และมีความปลอดภัยสูง โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานวิชาการโรงเรียน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารงานวิชาการ ให้เพิ่มศักยภาพของโรงเรียนให้อย่างดีที่สุด